สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ เป็นดีไซเนอร์จากบริษัท AYARA ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านอินิซิโอราชพฤกษ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบกันก่อนนะคะ ว่าแบบที่เราออกแบบกันเป็นยังไง ไปดูกันเลย นี่ไง เห็นแบบกันแล้วนะคะว่าสวยงามแค่ไหนเราไปดูชิ้นงานจริงกันเลยดีกว่าค่ะว่าผลิตและติดตั้งออกมาแล้วจะเป็นยังไง ชาดาและนี่นะคะก็เป็นชุดครัวที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูวัสดุและฟังก์ชันด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ตะดึงตะดึง <laughs> และนี่นะคะก็คือไฟ LED ระบบเซ็นเซอร์ค่ะ ก็คือไม่ต้องไปกดเลย ก็คือแค่ โบกมือผ่านๆก็ติดแล้วค่ะ ในส่วนของโครงตู้บนของเราก็จะเป็นวัสดุเป็น เอช เอ็ม อาร์ กันชื้นเคลือบด้วยเมลามีนค่ะ แล้วก็ในส่วนของโครงตู้ล่างของเรานะคะ จะเป็นโครงซีเมนต์บอร์ดกันน้ำกันปลวกค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีรับประกันด้วย รับประกันตลอดอายุการใช้งานเลย ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ top ของเรานะคะ จะเป็น top แกรนิตดำแอฟริกาค่ะ ตัวนี้จะแข็งแรงทนทานค่ะ แล้วก็ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ สมมติว่าวางแก้วน้ำแล้วมีคราบน้ำก็คือสามารถเช็ดออกได้เลย แล้วก็ในส่วนของวัสดุหน้าบานของเรานะคะ จะเป็น เอช เอ็ม อาร์ ตัวนี้จะปักด้วยลามิเนตลายผ้าค่ะ ก็คือจะสวยงามมาก แบบนี้เลย แล้วเรามาดูฟังก์ชันด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าเรามีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างตู้นี้เลยนะคะของเราตัวนี้จะเป็นตู้มุม ก็คือเราจะสามารถวางของได้ถึงชั้นด้านในได้เลย ก็คือจะไม่เสียพื้นที่ในส่วนของการใช้งานเลยนะคะ และชั้นของเราอะค่ะ จะเป็นชั้นไม้ตัวนี้สามารถถอดออกได้ค่ะ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ถึงสามชั้นเลยนะคะ แล้วเราก็มาดูกันต่อในส่วนของ นี่เลย นี่ค่ะ ก็คือตัวนี้จะสามารถวางไมโครเวฟได้ แล้วก็รับน้ำหนักได้ค่อนข้างสูงเลยค่ะ แล้วเราก็มาดูในส่วนของลิ้นชักกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของลิ้นชักเรานี่เลย เราจะมีแถมถาดใส่ช้อนให้เพื่อที่จะจัดระเบียบการวางช้อนให้เรียบร้อยมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของรางลิ้นชักของเรานะคะ จะเป็นระบบ Soft close เหมือนกันเลย จะมีพื้นที่กว้างในการจัดเก็บนะคะ นี่เลย แล้วก็อันนี้ไว้สำหรับวาง ของที่พวกหม้อหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่มันค่อนข้างจะสูงหน่อย เรามาดูในส่วนของตู้นี้กันดีกว่าค่ะ ตัวนี้เราจะมีเสริมฟังก์ชันในส่วนของตะแกรงครึ่งวงกลม เพื่อเพิ่มพื้นที่แล้วก็การจัดเก็บให้เรียบร้อยมากขึ้นค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย และในส่วนของตัวฮูดเตา ซิงค์แล้วก็ในการเดินน้ำเดินไฟค่ะทางทางร้านมีบริการรับติดตั้งให้ด้วยนะคะ คือที่ร้านมีให้ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาที่เพจ Facebook AYARA หรือ ไลน์ แอด AYARA หรือลูกค้าสามารถมาชมวัสดุจริงได้ที่บริษัท AYARA ได้เลยนะคะ จะมีพนักงานคอยต้อนรับและให้คำแนะนำกับลูกค้าค่ะ ขอบคุณค่ะ